มวยคู่ค้ำของรายการศึกพุ่มพันธุ์ม่วงจากสนามมวยเวทีลุมพินีครับวันอังคารที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าพันตำรวจเอกสุภทัศน์พุ่มพันธุ์ม่วงจัด พลพลพุ่มพันธุ์ม่วงครับพบกับทางด้านของเทพบุตรศิษย์อุ๊อุบล หรือว่าพลังทิพย์นอสีพึ่งเดิมครับ มีเสี่ยสงวนชัยครับ เสี่ยใหญ่จากอุบลนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้นี่เสี่ยโชติบางแสนครับ จากร้านข้าวหลามบางแสนครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับพลพลพุ่มพันธุ์ม่วงหรือว่าชื่อเดิมก็คือจรวดทองสอสลินยาครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับมวยคู่นี้อภิศักดิ์ถำละเอียดครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที ยกสามปล่อยตัวมาครับ ตลาดหลักทรัพย์เทพบุตรต่อ ห้าสี่ นะครับ ประเภทฝีมือจัดจ้านกระดูกดีครับ นักชกรุ่นพี่จากอุบลครับ ส่วนทางด้านของเจ้าพลพลนี่สุราษฎร์ธานีครับ มาซ้อมอยู่ที่ฝนจางชลบุรีพุ่มพันธุ์ม่วงที่จังหวัดชลบุรี จะได้เป็นตำรวจอยู่แล้วนะครับ ทางด้านของพลพลแต่ว่าเอกสารไม่ครบครับ โอ้โหจับตีดีครับพลพล มวยเข่าโดยอาชีพนะครับ แล้วก็หลังๆนี่ฟอร์มดีมากนะครับเอาชนะสกุลชัยเล็ก แผงกองปราบครับแชมป์ปูนเสือ แล้วก็มาชนะทางด้านของยอดสยามเข้มมวยไทยครับที่ช่องเจ็ดสีครับ แล้วมาเสมอกับทางด้านของมังกรขาวสิทธิ์แก้วประพลนะครับที่ลุมพินีครับ ไฟนี้มาเจอพลังทิพย์ครับ แต่ว่าแหมตลาดหลักทรัพย์มวยรุ่นพี่โอ้โหฟันศอกนี่ครับต้องระวังตรงนี้ครับพลังทิพย์อาวุธหลากหลายครับแข้งซ้ายจัดจ้าน ล็อกตีเข่าขวาครับทางด้านของพลพลครับ ตีขวาครับพลพลครับ โอ้โหดูครับห่มตีเลยครับสามเข่าครับ เห็นอนาคตเลยครับ ถึงกับจับขอบกางเกงนะครับพลังทิพย์วางแข้งซ้าย แข้งซ้ายครับพลังทิพย์ถีบขวาครับ หมดยกที่สามครับ ว่ากันว่านักมวยคนหนึ่งที่พลังทิพย์ชกด้วยแล้วพลังทิพย์เก่งเหลือเกินนั่นก็คือทางด้านของพรเสน่ห์สิทธิ์มนชัยครับ ใครจะกลัวพรเสน่ห์ไม่รู้ครับแต่ว่าพลังทิพย์เจอพรเสน่ห์ที่ไร พรเสน่ห์ทั้งแตกทั้งยับครับ ยกที่สี่ครับตลาดหลักทรัพย์เปลี่ยนเสิร์ฟเลยครับจังหวะโฮมตีของพลพลทำได้ดีครับสองถึงสามหนึ่งครับต่อแล้วครับ สิ่งที่พลพลต้องทำก็คือคว้ามาแทงครับ มวยเข่านี่ต้องจับตีให้ได้ครับถ้าเกิดไปแลกแข้งยืนคุยกับพลังทิพย์นี่จะเสียเปรียบเพราะว่าพลังทิพย์นี่อาวุธหลากหลายกว่าทีขวาครับพลังทิพย์เจอแข้งขวาของพลพล แข้งขวาครับพลพล แข้งขวาครับพลังทิพย์ แข้งซ้ายครับพลังทิพย์ ต่อยลำตัวครับแข้งซ้าย เก็บอาวุธดีครับพลังทิพย์ แข้งขวาครับอาละครับในครับตั้งแขนไว้ ตั้งแขนไว้ขวางครับจะขวางโอ้โหตีไม่ได้ครับทางด้านของ พลพลครับ แข้งซ้ายครับพลังทิพย์ ถีบขวาไว้ เดินเข้าหาครับได้ ได้ได้ซ้ำดาบสองเนี่ยครับถีบขวาไว้ครับพลังทิพย์พลพลแข้งขวาเต็มชายโครงครับเจอซ้ายของพลังทิพย์เอาไปเกี่ยวเชือกครับทางด้านของพลังทิพย์ พลพลจับแขนดึง แข้งซ้ายคืนครับ กรรมการอภิศักดิ์คำละเอียดครับ พยายามจะ ใช้หลักเหลี่ยมมาช่วยครับพลังทิพย์หรือว่าเจ้าเทพบุตรนะครับ หลงไปเรียกชื่อเดิมครับ เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับเป็นเทพบุตรศิษย์อุ๊อุบลครับ ถีบซ้ายครับเทพบุตร แข้งขวาของ พลพลครับเทพบุตรตีเข่าขวา ตีซ้ายครับทางด้านของพลพล โอ้ยังจับตีไม่ได้เลยครับยกสี่ครับเดินช้าไปหรือเปล่าครับโอ้โหเจอแข้งซ้ายครับ และซ้ายทางด้านของเทพบุตรนี่ซ้ายธรรมชาตินะครับนี่ครับซ้ายครับ ถีบขวาโอ้ยก้นจำเบ้าครับ โอ้ไม่ดีแล้วครับไม่ดีแล้วครับ แล้วก็ ตั้งแขนกดแขนไล่แขนครับทางด้านของเทพบุตร โอ้ได้ตีซ้ายอัดเข้าบั้นท้ายทีหนึ่ง เดินครับ ถีบไม่โดนแทงเข่าขวาครับพลพล ดึงมาแล้วก็โอ้ยแข้งซ้ายขึ้นก้านคอเลยครับ ถีบขวาครับ โอ้นี่ชกเหมือนง่ายเลยครับเทพบุตร ฟันศอกซ้ายครับ ในก็มีศอกแล้วก็ต้องตั้งขาไว้ครับ แทงเข่าขวาครับ พลพลพยายามตีขวา โอ้นี่เข้าสู่ช่วงปลายยกสี่แล้วครับเจอถีบซ้าย ยังคว้าไม่ได้ตีไม่ได้ครับพลพลครับ ตีซ้ายครับพลพลครับอ่าต้องจับให้ได้ตีให้อยู่ครับอ่าตีเข่าขวาครับ โอ้โหนี่ครับมาตีได้เอาปลายยกอีกแล้วครับแล้วอืมสถานการณ์ไม่ดีแล้วครับตอนนี้ เปลี่ยนเสิร์ฟไปแล้วครับที่ทางด้านของพลังทิพย์ครับหรือว่าเจ้าเทพบุตรศิษย์อุบลครับ ต่อสิบห้าหนึ่งครับ โอ้โหไปไกลเลยครับยกเดียวครับ ฟันศอกซ้ายแทงเข่าขวาครับเทพบุตร พลพลพยายามจะตีเข่าซ้าย ถีบซ้ายครับ เทพบุตร แข้งขวาของพลพล ถีบขวาไปครับเทพบุตรพลพลแข้งขวาโอ้โหเสียงเชียร์ไม่มีฮะ ตีเข่าซ้ายครับ แทงเข่าซ้ายครับพลพล แทงซ้ายครับพลพลครับ แม่ง้างจะตีตีไม่ได้ซะแล้วครับ โอ้เงือง่าราคาแพงครับ หมดยกสุดท้ายครับโอ้โห ครับก็น้องก็กราบขอโทษพี่ครับ โอ้โหหายไป หกเจ็ด เดือนนะครับทางด้านของเทพบุตร กรรมการอภิศักดิ์คำละเอียดครับรวบรวมคะแนนครับ โอ้นี่แหละครับ ขึ้นมาเป็นต่อครับแพ้สบายไปเลยครับพลพลพุ่มพันธุ์ม่วงเป็นเทพบุตรศิษย์อุ๊อุบลนะครับแจ้งเกิดได้สำเร็จในเวทีเมืองกรุงครับสี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ด สามเสียงครับบุญพาปรากฏผลอนุชาทรัพย์สมบูรณ์แล้วก็ไพรัตน์ดิษฐาพรครับ